โอ้โห ผมตามหามาตั้งนานคนขับรถแบบนี้
ตามหาทำไม
ฮะ คร
ตามหาทำไมั
บ มานั่งสีดนั่งเซ็ตครับ สุดยอดเลย
อย่าเอาไฟแช็กมาจุดด้วยครับใหม่เด้
โซล่าวะเนี่ย
โซล่า
ไปพี่ เดี๋ยวเขาเอานั่นกันเดี๋ยวค่อยเซ็ตน้ำเลี้ยงกันเลย
เนี่ย เดี๋ยวอาบไปก่อน
อืม
เรื่องค่อยไปล้าง
นั่นแหละ
อะไร
ผมมีเซ็ตสูอยู่ในรถเต็มอยู่ ไปยกน้ำก่อน อาบไปก่อน แรงยังมาเสร็จโซล่าป่ะเนี่ย
เนี่ยครับ
เอามาได้ใส่
ผสมแป๊บ
เอามาได้ใส่
เปิดเอาครับ
เดี๋ยวว่า
นี่ เปิดแล้วก้นทั้งนะครับน้ำเทีย
เดี๋ยว ไปพี่มีมือละ ยำแรง โอ้สุดยอดดีๆเลย อ่ะโซล่าผสมแฟบป่ะ
เนี่ย
เซ็ตได้เลยเด้อเซ็ตสู้นั่นผมซื้อมาไว้หลังรถแหละ โอ้ ตามหาก็จะพ่อว่าคนแบบนี้วะ แหมวะ ดูครับถ้าไม่เช็ดเนี่ยเต็มเลยดิแม่นป่ะพี่ เนี่ยเห็นบ่เช็ดเนี่ยเวลาหาใหม่หายังเต็มไปหมด
แข็ง
อืมแข็ง
แข็งเช็ดยาก
นั่นแหละ เช็ดยากแหละเวลาแข็งอ่ะ นี่ครับต้องมานั่งเช็ด แบบนี้ ไม่ต้องล้างบ่อยครับ เพราะว่าถ้าล้าง ใส่เวลาเป็นมืออ่ะ ไปเฮา จวดรถ ถ้าล้างเนี่ยใช้เวลาเป็นวันนะครับนี่มานั่งเช็ดแกตัว แกนั่งเอาเช็ดคราบจระบีออก ไม่จะหลาบเต็มเลยว่ะ ไปยกน้ำกันครับเพราะว่าเพิ่งย้ายมา หายากครับคุณขับแบบนี้ที่จะดูแลรถแบบนี้นะ มาวันแรกก็โชว์เลยครับ โชว์การทำความสะอาดก่อนหนึ่ง step ผมคิดว่าถ้าอยู่กับแกนี้รถผมน่าจะสะอาดกว่านี้นะ ดูไปแล้ว ผมเห็นแกแกมาขับวันแรกเนี่ยแกถือเช็ดชู่มาด้วยนะ ถือเช็ดชู่มาด้วย ไม่ได้น่าจะไม่ได้เอามาเช็ดขี่ครับ <laughs> ดูทรงแล้ว <laughs> น่าจะเอามาเช็ดไอ้พวกนี้แหละเห็นแกเอาเช็ดชู่มาประมาณแพ็คหนึ่งเลยนะ โอ้ เออชอบครับคนขับแบบนี้ วันนั้นที่ผมล้างล้างคนเดียวอ่ะล้างวันหนึ่งเต็ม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 อ่ะไปจะเสร็จพวกจระบีพวกอะไรเงี้ย นี่ก็เพิ่งอัดจระบีเสร็จครับไป เดี๋ยวตอนเย็นตอนตอนเย็นก็เช็ดครับอู้เราเลือดแตกนั่น แตกกี่ตัววะ เลือดแตกน่าจะสองตัวครับ เป็นแบบนี้ถ้าไม่รีบเปลี่ยนนี้ลามนะครับลามนะครับ ผมว่าถ้า ให้จานปอนดูแลรถนี้รถ น่าจะดูเอี่ยมอ่องขึ้นเยอะเลยครับ ดูทรงคนนี้ สะอาดสะอ้าน ถูกใจ กรรมการ นะถูกใจไปหนึ่ง step ก่อนครับ เดี๋ยว step ที่สองค่อยว่ากัน step แรกเออโอเคใช้ได้ คนขับคนนี้ ขึ้นไปคีบให้หน่อยวะ เกาะโซ่ให้หน่อย ไปเหรอเกาะโซ่หน่อยเหรอ
ให้กวาดคนก่อน
โอ้ โอ้ขยับรถแล้ว อ่าเดี๋ยวยกใส่เทรลเลอร์เลยครับ ง่ายๆอ๋อ อ่ายกรถ บาลูเว้ย ปัญญาดอกได้อยู่ ยกเลย ไป ถังแก๊สมีให้พร้อมครับพร้อมบริการ ทุกระดับประทับใจ วางวาง วางเลยวางเลย วางวางเบาเบาเบา โอเคแจ๋ว สุดยอด อ๋อไป เลยจวดรถว้าเซ็ก โอ้ เออพูดหลายเลยวะ <laughs> แล้ว อ่ะ เฮ้ยสวรรค์คนขับไป เดี๋ยว มาดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับจานปอน ไปไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ